ทำไมสายรัดคางของหมวกทหารพลร่มอเมริกาถึงมีความแตกต่างจากสายรัดคางของทหารราบทั่วไปในสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยสายรัดคางของหมวกทหารพลร่มของอเมริกาในสงครามโลกครั้งที่ 2 จะมีความแตกต่างจากทหารราบทั่วไป ตรงที่บริเวณของสายรัดคางนะครับ จะมีความกระชับและมีสาย 2 สายนะครับ และหากมองในด้านข้างเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกับตัว A คว่ำลงนะครับ จะเห็นได้เลยว่าบริเวณที่สายรัดคางตรงใบหูเนี่ยจะมีการแยกนะครับ และสายรัดคางก็จะมีการแยกบริเวณตรงคาง และจะมีสายอีกสายหนึ่งเพื่อรัดไว้นะครับ โดยถ้าเป็นหมวกของทหารราบทั่วไปนะครับ จะมีสายรัดคางเพียงสายเดียว และจะเป็นสายแบบเรียบๆแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีการเว้นตรงคางไว้ และไม่ได้มีรูปร่างเหมือนตัว A โดยหมวกของทหารพลร่มอเมริกาในสงครามโลกครั้งที่ 2 จะใช้หมวกที่เรียกว่า M1C Paratrooper Helmet นะครับ และสายรัดคางก็ถูกออกแบบมาเพื่อให้มีความกระชับ เพราะเวลากระโดดร่มแล้วนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวหมวกเนี่ยหันไปทางด้านหลังหรือหลุดจากศีรษะนั่นเอง และทำให้ในเวลาต่อมานะครับ หมวกทหารรุ่นใหม่ๆของอเมริกาเนี่ยก็จะมีสายรัดคางที่ปรับปรุงมาต่อยอดมาจาก M1C นะครับ ก็คือบริเวณของคางเนี่ยจะมีช่องว่างนะครับให้ระบายอากาศได้ รวมไปถึงบริเวณด้านข้างเนี่ยนะครับก็จะเว้นในส่วนของช่องหูไว้นะครับ